สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชา English Structure หนึ่ง นะคะเอ่อว่ากันด้วยเรื่องของ Parts of Speech นะคะ ในคลิปที่แล้วได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ประมาณ สี่ เรื่องเนาะขอทวนนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่อง noun pronouns verb adjective นะคะ และในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของ adverb preposition conjunction และ interjection ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องแรกค่ะ เป็นเรื่องของ adverb นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าคำกริยาวิเศษณ์นะคะ adverb นั้นมีหน้าที่ขยาย verb ขยาย adjective และขยาย adverb ตัวอื่นๆค่ะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของประเภทของ adverb กันนะคะ เราจะแบ่ง adverbs กว้างๆ ได้อยู่ ห้า ประเภทนะคะ ก็จะมีลักษณะการใช้ตามชื่อของมันเลยค่ะ มาดูที่ตัวแรกนะคะ adverbs of manner นะคะ อย่างเช่นคำว่า quickly, slowly, happily adverb กลุ่มนี้นะคะจะใช้บอกถึงลักษณะของการกระทำนั้นๆนะคะ ว่าทำด้วยลักษณะหรือว่าความรู้สึกเช่นไรนะคะ ตัวถัดมาค่ะ adverbs of time นะคะเอ่ออย่างเช่นคำว่า yesterday, soon, later คำนี้นะคะใช้บอกว่าการกระทำนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ ต่อมาค่ะ adverbs of place นะคะเอ่ออย่างเช่นคำว่า here, there, everywhere อันนี้ก็จะใช้บอกว่าเอ่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ ถัดมาเลยค่ะ adverbs of degree นะคะ ก็จะใช้บอกถึงปริมาณนะคะ หรือว่าบอกถึงระดับนะคะว่ามีความมากน้อยเช่นไรนะคะ อย่างเช่นคำว่า very, quite, too และตัวสุดท้ายค่ะ adverb of frequency นะคะ อันนี้เราเจอกันบ่อยมากนะคะใน present simple tense นะคะ อันนี้ใช้บอกความถี่หรือว่าความบ่อยของการกระทำนะคะ อย่างเช่น always, often, never นอกจากเราจะรู้ไปแล้วนะคะว่าแบ่งเป็นประเภทกว้างๆได้ ห้า ประเภทนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมก็เป็นเรื่องของ function แล้วก็ position ในประโยคนะคะตัวของ adverb เนี่ยปกติแล้วนะคะ สามารถอยู่ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังของ verb ตัวที่มัน modifies หรือว่าตัวที่มันขยายนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดมันขยาย adjective นะคะ หรือว่า adverb ตัวอื่น ก็สามารถวางไว้ได้หลายตำแหน่งเหมือนกันนะคะ ได้ทั้งหน้าและหลังเลย เรามาดูตัวอย่างนะคะ He runs quickly จะเห็นคำว่า quickly นะคะ อยู่ข้างหลัง verb runs นะคะ ประโยคที่สองค่ะ She's very happy คำว่า very นะคะ ขยาย adjective happy นะคะ เขาก็จะวางไว้ข้างหน้าค่ะ หัวข้อถัดมาค่ะ preposition นะคะ ในภาษาไทยเราจะเรียกเขาว่าเป็นคำบุพบทนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือใช้เชื่อมความสัมพันธ์ของคำคำหนึ่งในประโยคนะคะ ใช้เชื่อมกับคำอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเพื่อบอกเวลาบอกสถานที่บอกตำแหน่งหรือว่าทิศทางนะคะ การที่ในประโยคนั้นๆมี preposition ก็จะทำให้รูปประโยคเนี่ยได้ใจความมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูประเภทของ prepositions กันค่ะ ตัวแรกนะคะ prepositions of place นะคะ ก็ใช้บอกถึงสถานที่นะคะ อย่างเช่น on in under between ตัวต่อมาค่ะ preposition of time ก็จะใช้บอกในเรื่องของเวลานะคะ อย่างเช่น at on before after และสุดท้ายค่ะ preposition of direction นะคะ ก็ใช้บอกทิศทางค่ะ อย่างเช่น to from into out of ประมาณนี้นะคะ และยังมีอีกหลายตัวนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดู function และก็ position ในประโยคนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าตัวของ preposition เนี่ยจะอยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ The book is on the table. The table เป็นคำนามนะคะ เราจะสังเกตเห็น preposition on วางอยู่ข้างหน้า the table ค่ะ ตัวที่ เจ็ด กันแล้วนะคะ มาถึง conjunction นะคะ conjunction ก็เป็นคำที่ใช้เชื่อมระหว่างคำกับคำวลีกับวลีนะคะ หรือว่าประโยคกับประโยคก็ได้เหมือนกันนะคะ ถามว่าเชื่อมทำไมเพื่อให้เกิดความสละสลวยแล้วก็เกิดเนื้อหาที่สมบูรณ์นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูประเภทของ conjunctions นะคะ ตัวแรกค่ะ อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เป็น coordinate conjunctions นะคะ อย่างเช่นคำว่า but คำว่า and or หรือคำว่า so นะคะ ก็ใช้เชื่อมคำวลีนะคะ ที่มีความเท่าเทียมกันทางไวยากรณ์ หมายความว่า ถ้าเกิดเเราจะใช้ตัวใดตัวหนึ่งในวงเล็บเนี่ยนะคะคำคำนั้นเนี่ยจะต้องเป็น part of speech เดียวกัน อย่างเช่น เชื่อม noun กับ noun เชื่อม verb กับ verb เชื่อมเอ่อประโยคกับประโยคก็ได้เช่นกันค่ะ ตัวถัดมานะคะ subordinating conjunctions นะคะ เช่นคำว่า because although if หรือคำว่า since นะคะ uh, subordinate conjunction นะคะ จะใช้เชื่อมประโยคหลักกับประโยคย่อยนะคะ เพื่อให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ subordinate conjunction เชื่อมเนี่ย ประโยคหลักแล้วก็ประโยคย่อยเนี่ย พอพออ่านหรือพูดไปแล้วนะคะ ใจความก็จะดูแปลกๆนะคะ จะไม่สละสลวยเนาะ ตัวถัดมาค่ะ correlative conjunctions นะคะ อันนี้ต้องใช้คู่กันนะคะ เราสามารถไปท่องไว้ในใจได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า either or ต้องมาคู่กันเสมอนะคะ neither nor both and คำเหล่านี้นะคะแล้วนอกจากนี้นะคะ เป็นคำเชื่อมที่ต้องใช้คู่กันเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีตัวอื่นอีกเนาะเราอาจจะศึกษาได้ในคลิปถัดๆไปนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูฟังก์ชันหรือว่าหน้าที่นะคะ แล้วก็ position หรือว่าตำแหน่งที่มันจะอยู่ในประโยคนะคะเอ่อจะอยู่ระหว่างคำกับคำเนาะวลีกับวลีนะคะ หรือว่าเอ่อระหว่าง clause ก็ได้ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ I like coffee but she prefers tea เห็นคำว่า but นะคะ แสดงถึงความขัดแย้งใช่ไหมคะเอ่อก็อันนี้ตำแหน่งของเขาจะอยู่ระหว่างประโยคกับประโยคนะคะ สังเกตจากคอมมาที่คั่นนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อที่ แปด นะคะ มาถึง interjection นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าคำอุทานนั่นเองนะคะคำอุทานใช้แสดงออกถึงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกของผู้พูดนะคะ มักจะตามด้วยเครื่องหมาย ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องหมายตกใจเนี่ยนะคะ หรือว่า exclamation mark นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำอุทานในภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่นคำว่า wow คำว่า oh ouch หรือว่า hurry นะคะ นอกเหนือจากนี้มีอีกหลายคำเลยค่ะ หวังว่าเราจะได้ศึกษาเพิ่มเติมเนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตำแหน่งของเขากันบ้างนะคะคำอุทานเขาก็ต้องมีตำแหน่งของเขานะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะเขาจะอยู่ต้นประโยคค่ะ อยู่เดี่ยวๆ อยู่ต้นประโยคนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยประโยคถัดมานะคะ อย่างเช่น มาดูตัวอย่างนะคะ Wow that was amazing เห็นไหมคะ สังเกตได้ว่าจะมีการใช้เครื่องหมายตกใจร่วมด้วยนะคะ ถึงจะเป็นคำอุทานเนาะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นความรู้ในภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของ part of speech นะคะ การที่เราศึกษาเรื่องนี้นะคะ จะทำให้การพูดหรือว่าการเขียนของเรานั้นนะคะพัฒนาเพิ่มขึ้น เพราะว่าได้เรียนรู้ประเภทของคำนะคะ ได้เรียนรู้ตำแหน่ง ได้เรียนรู้หน้าที่ของคำต่างๆ แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องนะคะ หวังว่าจะได้พบกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ